สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงใครนะ เสียงใครเอ่ย เสียงนำโชคเองครับ ออกมาลูกออกมา ออกมาเร็ว ออกมาข้างนอกเร็ว วันนี้แม่กิ่งปล่อยนำโชคแล้วนะคะ วันนี้ปล่อยให้นำโชคเขาอยู่แบบอิสระของเขาแล้วเนาะ อยากเดินไปไหนก็เดินนะลูกนะ วันนี้แม่ปล่อยหนูนะ จริงๆแม่กิ่งก็ปล่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ ปล่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วก็เขาออกมาเดินประมาณ2 ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วเขาก็เดินกลับเข้าไปที่กรงของเขาเหมือนเดิม วันนี้ก็ว่าจะปล่อยให้นานขึ้นค่ะ ปล่อยให้นานขึ้น เขาออกมาก็จะแบบนี้ค่ะ เดินสำรวจไปทั่ว แล้วก็ร้องไปทั่วค่ะ เดินสำรวจไปร้องไป แม่กิ่งก็เลยไม่แน่ใจว่าที่เขาร้องเนี้ยคือเขาติดสัตว์หรือเปล่า เพราะว่า แม่กิ่งสังเกตว่าช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนน่ะเขาจะร้องนะคะ เขาจะร้อง ออกมาลูกออกมา ออกเขาจะร้องแบบตะเบงเสียงนะคะ คิดว่าน้องน่าจะติดสัตว์ แม่กิ่งคิดว่านะ น่าจะฮีทเนาะ น้องน่าจะฮีท เพราะว่าน้องก็น่าจะวัยเป็นหนุ่มที่พร้อมที่จะทำหมันได้แล้ว แต่ทีนี้เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งลองปรึกษาหมอก่อน แต่ว่าน้องเพิ่งฉีดวัคซีนไปเข็มเดียว อาจจะรอให้น้องฉีดวัคซีนครบ2 เข็มก่อนค่ะ ออกมาลูกออกมาทางนี้สิ ตอนแรกออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ เราไปปีนในกรงไปปีนในกรง และส่วนพี่ๆน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ พอเจอนำโชคร้องก็พากันไม่สน ไม่สนใช่ไหมลูก ไม่สนน้องร้องใช่ไหม พากันมานั่งตะมุตะมิกันแบบนี้ค่ะ ลูกๆตระกูลทอง แต่ละคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวแสบของเรายังอยู่ในกรงอยู่ เพราะว่า แม่กิ่งให้แม่กิ่งทำอะไรนู่นนี่นั่นเดินเข้าเดินออกเสร็จก่อน แม่กิ่งถึงจะปล่อยเขา เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าปล่อยเขาตอนนี้เวลาแม่กิ่งเข้าออกหน้าประตูหน้าบ้านอ่ะเขาชอบวิ่งสวนออกไปค่ะ เพราะว่าเขาได้ออกไปห้องทำงานแม่กิ่งเนาะ แล้วเขาก็อยากจะออก เขาก็จะคอยจ้องสวนไปค่ะ คอยจ้องสวนไปก็เลยช่วงที่ทำอะไรยุ่งๆเนี่ยก็เลยแบบว่าให้เขาอยู่ในกรงไปก่อน ทำอะไรเสร็จแล้วค่อยปล่อยค่ะ นั่งประชุมอะไรกันลูก ฮะ พวกหนูนั่งประชุมชุมนุมอะไรกัน ดูนะคะ แต่ละคนแต่ละคน ทองหยดกับแม่กับทองเต็ม นั่งเรียบร้อยอ้อยส้อยกันเลยลูก ฮะ โอ้ย กลุ่มนี้วิ่ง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  เสือน้อยนะคะ วิ่งเล่นสนุกสนานเขา ครับจะร้องทำไมล่ะลูก นำโชคไม่ร้องนะลูกนะ อาชาตุนชาตังทำอะไรกันลูกอุ้ยเมื่อกี้แม่เห็นนะ เมื่อกี้เห็นนะคะเห็นจุ๊บกันแต่ว่าหันกล้องมาไม่ทันค่ะ สำหรับสตูลสตังของเราเนาะ แล้วกลุ่มนี้นั่งมองอะไรลูกนั่งมองอะไรกันฮะ คึกคักคึกคักแต่ละคนแต่ละคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ลูกๆตระกูลทองของแม่กิ่งด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รักและก็เอ็นดูพวกเราค่ะ แชร์ไปเยอะๆค่ะแชร์ไปเยอะๆจะได้มีคนเห็นรู้จักช่องของเราเนาะเราจะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ช่องของเราก็จะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ครับไม่ต้องร้องลูกอ้อนมากอ้อนไม้นะคะก่อนจะออกจากกรงก็ ก่อนที่จะปล่อยก็จะเอามาอุ้มกันนะคะอุ้มกันเกาหัวให้กัน ดูเขาดูเขา ดูเขา ฮะ มันอะไรเนี่ยมันอะไรเนี่ยกัดดูกัดเป็นจริงเป็นจังมาก กัดเป็นจริงเป็นจังมากเลยแต่ละคนแต่ละคนนะคะ คึกคักค่ะคึกคักกันตลอด กลุ่มนี้เขาจะสายบันเทิงค่ะสายบันเทิง คึกคักเล่นกันตลอดนะคะคึกคักเล่นกันตลอดเนาะ ดูคนสวยของเรานะคะ คนสวยของเราแอบไปอยู่ในบ้านหลังน้อยเหรอลูกฮะ อุ้ยแอบไปอยู่ในบ้านหลังน้อยแม่ มีการมองมีการมอง <laughs> ดูนะคะ สนุกแค่ไหนพวกเขา สายฟ้าไม่เอาลูกไม่เอาไม่ต้องหัวชนกันพี่ทองก้อนนะกำลังสนุกสนานกันใหญ่เลย กำลังสนุกสนานกันนะคะ คึกคักคึกคักดีดมากมายดูเขาดูเขา เสือน้อยของเรา ความสูงแค่นี้ไม่เป็นอุปสรรคให้กับพวกเขานะคะ แม่กิ่งให้ดูกลุ่มนั้นเล่นกันนะคะดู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 สตูนเล่นกับน้อง สนุกกันมากมายเลยนะคะ สนุกคึกคักบ้านของพวกเขา แม่กิ่งยกให้พวกเขาแล้วค่ะเพราะว่าเนาะก็จะเห็นกันว่าในบ้านแม่กิ่งอ่ะมีแต่ของเล่นลูกๆทั้งหมดเลยค่ะ และพวกเขาก็อยู่กันได้ทุกพื้นที่เลยจริงๆ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะเห็นลูกๆแม่มีความสุขแม่กิ่งก็มีความสุขเนาะ สำหรับแม่กิ่งแล้วเราแม่กิ่งก็จะคิดว่าการที่เราได้เลี้ยงอะไรแล้วเลี้ยงก็อยากให้เขามีความสุขค่ะ อยู่มีความสุข ดูนะคะคึกคักคึกคัก นำโชคลงมาลูก มาลงมาเล่นกับพี่ๆน้องๆมาลูกมาลงมาเล่นกับพี่ๆนะ นะลูกนะนำโชคลงมาเล่นกับพี่ๆนะลูกนะ ครับลงมาเล่นครับ มามามาลงมาเล่นกับน้องๆนะลูกนะ ลงมาเล่นกับพี่ๆนะลูกนะ ดูสิพี่แต่ละคนเนี่ย แล้วสองคนนี้ทำอะไรกันฮะ ดูนะคะ ทางนี้ก็สนุกสนานให้ดูรอบทิศเลยนะคะ ให้ดูความสนุกปุ้ยมุยของลูกๆรอบทิศมีใครยังไม่เห็นใครบ้างคะใครยังไม่เห็นใครอยากเห็นใครก็บอกได้นะ บ้านเรามีให้เห็นได้ทุกมุมเลยค่ะมีให้เห็นลูกๆได้ทุกคนคิดถึงใครก็ ดูเอาค่ะจำกันได้ไหมคะ มีจำกันได้บ้างไหมเอ่ยว่าใครเป็นใครเนาะ งั้นคลิปนี้ให้ดูความสนุกสนานของ พวกเราครอบครัวตระกูลทองแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยติดตามดูคลิปใหม่เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาดูคลิปให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ